ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Energy for Dummies เนาะวันนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายเพื่อนๆเนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจมันสักทีเดียวนะว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำงานยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือมีความเข้าใจเรื่องแบตเตอรี่เนาะมีความเข้าใจเรื่องไฟฟ้า แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเข้าใจ character ของมันจริงๆเนาะว่าเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันมี character ยังไงบ้างมันชอบมันไม่ชอบอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันต่างจากแบตตะกั่วมากหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างมากนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจ character ของมันเนาะจะได้สามารถใช้มันได้ถูกต้องเก็บรักษามันได้ถูกต้องนะครับไม่ทำให้มันเกิดอันตรายเนาะเพราะบางคนเนี่ยก็คือใช้ไม่ถูกต้องจนกระทั่งแบตมันบวม มันก็เกิดปัญหาใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันระเบิดได้นะครับซึ่งเรื่องแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจกันเนี่ยมันคือเรื่องของอุณหภูมิเนาะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยไม่ชอบอุณหภูมิที่ร้อนนะครับซึ่งเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วนะยิ่งแบตอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยแบตมันจะยิ่งเสื่อมเร็วเนาะแต่ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันมีความย้อนแย้งนิดหน่อยเนาะคือที่อุณหภูมิสูงเนี่ยมันกลับให้ความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยอย่างเช่นเวลาเราใช้มือถือในรถยนต์เนี่ยไม่แน่ใจเพื่อนๆเนี่ยเคยเอามือถือเนี่ยไปติดที่ติดมือถืออยู่ตรงหน้าแอร์หรือเปล่านะครับพอเราเอาไปติดตรงหน้าแอร์เนี่ยมันจะเกิดปัญหาว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันหมดเร็วมากนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเขียนสเปคแบตเนี่ยเขาจะต้องมีอุณหภูมิกำกับไว้เสมอเนาะอย่างที่2เนี่ยที่แบตเตอรี่มันไม่ชอบเนี่ยก็คือการชาร์จหรือว่าการใช้เร็วๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเวลาเพื่อนๆดูสเปคเนาะเพื่อนๆมันก็จะมีอุณหภูมิกำกับไว้ด้วยนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่อุณหภูมินะครับมันจะมีเรื่องของอัตราการชาร์จ อัตราการใช้ด้วยนะครับเช่นใช้ที่กี่ C rate นะครับแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูบทความเรื่องของ amp hour watt hour ก่อนนะครับซึ่งการใช้แล้วการชาร์จในกระแสที่สูงเนี่ยมันมีผล 2 อย่างเนาะอย่างแรกเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของอายุการใช้งานของแบตนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยมันมีเรื่องของความจุของแบตด้วยนะครับก็คือยิ่งเราใช้ด้วยกระแสที่สูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความจุของแบตก้อนนั้นเนี่ยลดลงนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีความต้านทานภายในของมันเนาะแล้วก็ยิ่งเราใช้หรือว่าเราชาร์จที่กระแสสูงๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับแล้วจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น หรือว่ามันสูญเสียพลังงานไปกับความร้อนมากขึ้นนะครับอย่างที่3เนี่ยที่แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยไม่ชอบนะครับคือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะไม่ชอบให้เราใช้แบตจนหมดเกลี้ยงนะครับหรือว่าอีกอันนึงเนี่ยคือการที่เราชาร์จเต็มแล้วเนี่ยแต่เรายังชาร์จมันเข้าไปต่อนะครับจริงๆแล้วอันแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบตตะกั่วเนาะก็คือแบตตะกั่วเนี่ยก็ไม่ชอบให้ใช้จนหมดเกลี้ยงเช่นกันนะครับแต่เรื่องของการชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากแบตตะกั่วนะครับก็คือว่าหลังชาร์จเต็มแล้วเนี่ยแบตตะกั่วเนี่ยจะต้องการความดันประมาณนึงนะครับหรือที่เขาเรียกว่า flow state เนาะแต่แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยไม่ชอบฟังก์ชันนี้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตะกั่วเนาะแล้วเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมเนาะก็ต้อง make sure นิดนึงนะครับว่า ฟังก์ชันนี้เนี่ยถูกปิดไปแล้ว ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมของเราเนี่ยเสียเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะใช้เยอะหรือว่าเราจะใช้แบตน้อยเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องอีกคำหนึ่งนะ ก็คือเรียกว่า Dept of Discharge นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวอักษรย่อว่า DOD นะครับ เป็นค่าที่บอกว่าใน 1 รอบที่เราใช้แบตเตอรี่เนี่ยเราใช้แบตกี่เปอร์เซ็นต์ต่อ 1 รอบนะครับ ยิ่งเราใช้เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่ ยิ่งเราใช้แบตลึกเท่าไหร่เนี่ย มันจะทำให้อายุของแบตเนี่ยมันสั้นลงนะฮะ character อย่างสุดท้ายเนี่ยที่แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยไม่ชอบนะครับก็คือการชาร์จที่0องศาเนาะ เพราะว่าในอุณหภูมิที่0องศาเนี่ยมันจะทำให้อิเล็กโทรไลต์เนี่ยค่อนข้างจะหนืดนะครับ แล้วก็ทำให้การเคลื่อนที่ของประจุเนี่ยไม่ค่อยดีเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปในเมืองหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า0องศาแล้วเรายังฝืนชาร์จต่อไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดคือมันทำให้แบตเตอรี่นั้นเสียอย่างรวดเร็วนะ เดี๋ยวผมขอสรุปนะมันมี 4 อย่างนะครับ ก็คือมีเรื่องของอุณหภูมิ มีกระแสที่ใช้ มีเรื่องของ Dept of Discharge นะครับ แล้วก็การชาร์จที่0องศานะครับ ก็คือห้ามชาร์จเนาะ หากเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของแบตเราได้นานมากนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้ไม่ถูกต้องเนี่ยเราไม่มีความเข้าใจเนี่ยแล้วเราไปใช้ผิดวิธีทำให้แบตบวม แล้วเรายังฝืนใช้ต่อเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้นะครับ ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาดีๆ บทความใหม่ๆในเว็บไซต์ energyfordummy.com ด้วยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ